แน่นอนครับว่ารถสามัญประจำบ้าน รถมหานิยม เราจะเห็นอยู่ในบ้านเมืองเราค่อนข้างที่จะเยอะกว่ารุ่นอื่น สิ่งที่มันเด่นเลยก็คือ Vios เนี่ยสามารถใช้งานเป็นล้านโลได้ กลับมาพบกับผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ ผมอันจากปฏิพัทธ์ออโต้มาแนะนำรถเก๋งผ่อนถูก ราคาประหยัดและออกง่ายที่สุดในประเทศนี้แล้วครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถไว้ใช้งานในช่วงหน้าร้อนนี้ หรือกำลังจะต้อนรับเทศกาลวันหยุดยาว สงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้ รีบมีรถเป็นของตัวเองตอนนี้ แต่ยังตัดสินใจเลือก รุ่นไหนไม่ได้ งั้นมาดูคันนี้ครับ เดี๋ยวรู้จักกันแน่นอน Vios 1.5 E Auto CVT รถจะเป็นปี 2018 แน่นอนครับว่ารถสามัญประจำบ้าน รถมหานิยม เราจะเห็นอยู่ในบ้านเมืองเราค่อนข้างที่จะเยอะกว่ารุ่นอื่นนะครับ มันเด่นในเรื่องอะไร ถ้าเกิดเราพูดแบบนี้ สิ่งที่มันเด่นเลยก็คือ Vios เนี่ยสามารถใช้งานเป็นล้านโลได้ เพราะฉะนั้นที่เหลือเราออกไปแล้วมันขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาการ maintenance แค่นั้นเองครับ อะไรสำหรับ Toyota พี่ๆคิดว่ายังไง มันมีขายอยู่กระจัดกระจายทั่วประเทศไปหมด และอีกอย่างหนึ่งคือมันถูก อย่างบางท่านอาจจะมีเครื่องไม้เครื่องมือ ในระดับหนึ่งอยู่ภายในเคหสถาน สามารถทำเองยังได้เลย ทุกวันนี้มันมีบอกหมดไม่ว่าจะเป็นในโซเชียลนะครับ หรือว่าจะเป็นในแอปพลิเคชันดูวิดีโอต่างๆ ตัวนี้จะเป็นสีบรอนซ์เดิมจากศูนย์เลยนะครับ ไม่มีชนรับประกันโครงสร้าง หากซื้อไปแล้ว ไม่พึงพอใจ ยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ E นี่หมายความว่าคันที่อยู่ตรงนี้จะเป็นตัวรองท็อป มันมีการเปลี่ยนใหม่จำแนกแบบง่ายๆ ตัวนี้จะเป็น MY 2017 นั่นก็คือจะเป็น Minor Change ในช่วง ปลายปี 2017 เพราะฉะนั้นอย่างตัวหน้านี้เราอาจจะเห็นบางคันเป็น 17.17 มี แต่ก็ต้องดูในเรื่องของตัวเพจว่า 17 นั้นเป็นเดือนอะไร เป็นแบบนี้ครับ ตัวรถรอบคันเดี๋ยวก่อนส่งมอบ ก่อนที่เราจะรับรถเนี่ยคือต้องบอกก่อนนะฮะรถยนต์มือสองที่ปฏิพัทธ์ออโต้ทุกคันนะครับในวันที่เรา ได้รับตัวรถ มันจะเหมือนกับอยู่ในโชว์รูมดีๆที่ใดที่หนึ่ง ของอันเนี่ยมันขาดไปอย่างเดียว ขาดอะไรไม่มีแอร์แค่นั้นเองที่เหลือเนี่ยเหมือนกันหมดเลยสภาพเราถ้าเกิดไม่ได้อยู่กับรถพวกนี้ทุกวันนะฮะยังดูไม่ออกเลยด้วยซ้ำว่านี่คือมือสองหรือ มันสวยจริงมันใหม่จริงและก็ตัวรถ พร้อมที่จะให้เป็นเจ้าของได้ทันทีนะครับตัวล้อเนี่ยเป็นแม็กอลอยเดิมติดรถมาจากโรงงาน แต่ว่ายางเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ให้4เส้น ดันลอปที่ใส่อยู่ตอนนี้จะเป็นตัวปี 2019 แต่ดอกค่อนข้างที่จะโล้นไปแล้ว มันเห็นง่าย ไม่มีอะไรหลอกตาได้ เพราะนั้นเดี๋ยวตรงนี้จากการเปลี่ยนให้ใหม่ฟรีนะครับฟิล์มเนี่ยรอบคัน ใส่มาเป็นตัวเบอร์ทึบ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าสำหรับตัวเบอร์แบบนี้พอเวลาเรานั่งจากด้านในมองออกมาด้านนอกมันจะไม่ระเคืองสายตาและพอเวลาเราขับในยามวิกาลมันจะได้เห็นรอบคันอย่างชัดเจนไม่ต้องแบบทึบอะไรมากถ้าเกิดทึบอะไรมากสำหรับอย่างบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องตัวการมองตอนกลางคืนเนี่ยมันจะเป็นปัญหามากเพราะนั้นเอาแบบนี้กำลังดีเลยแต่ถ้าเกิดในวันใดวันหนึ่งได้มีโอกาสมาทดลองขับและรู้สึกว่ามันอาจจะติดขัดในเรื่องตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวอันเปลี่ยนให้ใหม่รอบคันเหมือนเดิมนะครับมาดูภายในห้องโดยสารบ้างครับ E คือรองท็อป ออปชั่นอาจจะไม่ได้มีเยอะมาก คือถ้าเกิดอย่างเราลองไล่เนี่ย Vios โฉมเนี่ยจะมีทั้งหมดก็คือ J E G และก็ตัว S นะครับ สำหรับตัวนี้เนี่ย Airbag คู่หน้า เครื่องเล่นเป็น CD MP3 USB และ AUX นะฮะ Air เป็นแบบปรับอนาล็อกเกียร์ออโต้ CVT แบบขั้นบันได เหมือนกับโคราอัลติส ตรงที่ว่ามันจะเป็นซูเปอร์ CVT แบบ 7 speed มีอัตราทดบอกมาให้อย่างชัดเจน ส่วนพื้นที่ในการนั่งเนี่ย ค่อนข้างที่จะกว้าง คือทรงรถตอนนี้คือมันเป็นรถ standard เดิมๆเลยนะฮะเป็นเดิมๆเลยไม่ได้มีการตัดสปริงไม่ได้มีการโหลดไม่ได้มีการทำอะไรทั้งสิ้น เพราะนั้นถ้าเกิดอย่างสมมติว่าอาจจะ มีคนในครอบครัวนั่งกันไปสักประมาณ5คน ถามว่าถ้าเกิดรถแบบนี้มันจะติดไหมไม่ติดนะครับไม่ติดนะแต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราจะเอา Vios ไปเปรียบเทียบช่วงล่างกับ Altis มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าในส่วนของคลาสตัวรถเนี่ยมันจะอยู่ในคนละคลาสกัน อันนี้มันอาจจะไม่ได้แบบนิ่มนวลซะจนแบบโอ้โหน่าตกใจเหมือนกับ Altis แต่เราสามารถที่จะทำเพิ่มเติมได้ คือโดย original ของรถนะมันดีอยู่แล้วครับ มันเป็นรถที่ใช้ง่าย ดูแลรักษาง่าย และก็พอเวลาเราเบื่อเนี่ย เราไปขาย เราเอาไป turn มันค่อนข้างที่จะคุยในเรื่องตัวราคาง่ายมากกว่ารุ่นอื่นเยอะ นะครับ แต่ถ้าเกิดถามว่ามือสองเนี่ยที่อันเอามาขายให้กับพี่ๆได้รับชมกันอยู่ตอนนี้ อันชอบนะ ชอบด้วยเหตุผลที่ว่ามันขายง่าย คือในเรื่องของยอดกู้ของไฟแนนซ์ของแต่ละธนาคาร มันค่อนข้างที่จะไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับมันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงของโควิด หรือว่าหลังโควิดตอนนี้ เข้าใจว่าตอนนี้บางคนอาจจะติดปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจ แต่ถ้าเกิด ให้อันเน้นย้ำเลยและเจาะไปยังลูกค้าที่อันอยากจะขายมากๆ ไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลหรือว่าต่างจังหวัด แต่ถ้าเกิดวงเล็บคำว่าต่างจังหวัดไว้อันจะเน้นไปทางนี้ เพราะว่าอะไร สมมุติว่าอย่างในจังหวัดใกล้เคียงเนี่ย ฉะเชิงเทรา ซาปาจีน มันไม่ได้มีรถโดยสารประจำทางเหมือนอย่างในกรุงเทพนะฮะ บขส.ไม่ได้อยู่ข้างบ้านเรานะครับ เพราะนั้นบางทีเนี่ยไม่ต้องอะไรมากหรอกทุกวันเนี่ยเราต้องมีการกินเราต้องมีการใช้ เราจะไปซื้อของอุปโภคบริโภค เราจะไปซื้อของกินจับจ่ายตลาด ถ้าเกิดไม่มีรถเนี่ยลำบากมาก เพราะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดมันมาตอบโจทย์ดีกว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยนั่นก็คือจะเป็นรถเก๋งแบบนี้แหละครับ ฝนตกเป็นไงไม่เปียกแดดร้อนเป็นไงไม่ไหม้ ท้ายเดิมเซ็นเซอร์ถอยหลัง2จุดมือใหม่หัดขับไม่ต้องกังวล แต่ถ้าเกิดอยากจะไปติดกล้องมองหลังเพิ่มเติมค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดจะให้อ่านติดให้ ถามว่าทำได้ไหม งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า เอาแบบนักเลงเลยขอเฟี้ยวๆเลย ดูคลิปนี้มาเดี๋ยวว่ากันนะครับตัวนี้อันขอขายในราคา 379,000 บาทพอปี 18 บางคนก็อาจจะบอกว่าเป็นตัวเก่าไปแล้วเป็นรถปีเก่าไปแล้ว เป็นรถที่แบบมันเกลื่อนไปแล้ว มันก็ค่อนข้างที่จะมองได้หลายเหตุผลมองได้หลายแง่หลายมุม ขณะตอนนี้นะยืนทำคลิปอยู่ในอากาศค่อนข้างที่จะร้อนมาก นะครับคือเราอย่าไปเจาะจงประเด็นแค่ว่าออกเพื่อที่จะใช้ไว้สงกรานต์พอหมดสงกรานต์แล้วก็ปล่อยยึดแม่งไปเลยแบบนั้นไม่ใช่มันต้องมองถึงในอนาคตยาวๆด้วย นะฮะแต่เขาเนี่ยในการซื้อรถเนี่ยถ้าเกิดเราเลือกที่จะจัดไฟแนนซ์ยังไงมันก็เป็นหนี้ครับ มันใช้คำอื่นมาแทนคำนี้ไม่ได้ แต่การเป็นหนี้และเป็นหนี้และได้ความสุขสบายดีๆ กว่าปกติที่เราควรจะเป็นหนี้เนี่ยมันต้องแบบนี้นะครับ 379,000 บาทก็จะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 7,000 ต่อสัญญา 14,000 คนเดียวได้เลย ไม่ต้องค้ำไม่ต้องกู้ร่วม บางคนบอกว่าอันพี่รับเป็นเงินสดออกได้ไหมออกได้ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 ครับ จอง100เดียว ฟรีดาวน์ ไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะมากเลยสับตัวนี้ ภาษีพรบป้ายวงกลมอันต่อให้ น้ำมันเครื่องอันเปลี่ยนตั้งศูนย์ถ่วงล้ออันทำให้ยางอันเปลี่ยนใหม่ 4 เส้น คันนี้พร้อมใช้เลยและส่งให้ฟรีทั่วประเทศ ขอให้ดูคลิปใน YouTube มาก็พอนะฮะ สนใจโทรหาเดี๋ยวนี้เลย 0891104954 สิ่งอันพูดมานะครับ ทุกอย่างคือเป็นเรื่องจริง นะฮะ แล้วก็ อันขอทิ้งท้ายไว้แบบนี้ ซื้อ Vios ยังไงไม่ให้เสียใจ เป็นหนี้กับรถเก๋ง Vios ยังไงไม่ให้เสียความรู้สึก ซื้อกับผมสิครับ จบทุกอย่างเจอกันครับ